เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี ข้าราชการ ทุกส่วนนะครับ ที่เกี่ยวข้องวันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ครั้งที่ 4 ก็มีเรื่องสำคัญหลายเรื่องนะครับ ที่จากการประชุมครั้งที่แล้วข้อสังเกตและมีข้อเสนอแนะ จากคณะกรรมการ เพิ่มเติมขึ้นการค้าการลงทุนต่างๆในแนว ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษหรือตามช่องทาง ด่านตรวจ ศุลกากรอะไรต่างๆทั้งหมดท่านมีสรุปในวาระการประชุมนี้อยู่แล้ว
ขอแก้ไข นะครับในเรื่องของมาตรการจูงใจที่สามารถให้เกิดผลได้ทันทีในปี 2558 ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์
ได้เรียนถามนิดนะครับ ในที่ผมอ่านดูตรงนี้